วันนี้ผมอยู่หูฟังแบรนด์ไทย 2 รุ่นมาทำคลิปให้ชมนะฮะด้านซ้ายคือตัวของ iSuper Evo Buds 2 นะตัวนี้เป็น In Ear ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็น Earbud นะครับ iSuper Evo Buds Air 2 นะทั้ง 2 ตัวเนี่ยเปิดมาราคาเท่ากันเลยคือ 599 บาทนะช่วงลดก็อาจจะมี 400 กว่าบาทให้เห็นนะ 400 ต้นๆ อะไรเงี้ยเดี๋ยวมาคุยกันกับหูฟังของ iSuper 2 ตัวนี้กัน เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวของ iSuper Evo Buds 2 นะ ตัวนี้ผมชอบเป็นพิเศษเลย ที่ตัวของกล่องเนี่ย ข้างกล่องเนี่ยเขาจะมีสเปคบอกค่อนข้างละเอียด Bluetooth 5.3 Multi Point Connection ตัวนี้รองรับ Multi Point นะครับ 500 กว่าบาท สามารถเชื่อมต่อได้ 2 เครื่องพร้อมกันนะครับ Driver 7.2 มิลนะ ไมค์4ตัวมี ENC ช่วยตัดเสียงรบกวน Game Mode 71 millisec นะ มาตรฐานการกันน้ำ IPX4 แล้วก็แบตเตอรี่ 32 ชั่วโมง พลิกมาอีกด้านเนี่ยก็จะมี QR code ให้สแกนนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้จะรองรับตัวของแอป iSuper Play นะครับ ก็สแกน QR code ได้ตรงนี้เลยนะทั้งตัวของ Android และ iOS เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ คู่มือต่างๆนะมีหูฟังผมเอาออกไปใช้แล้ว มีตัวของสาย USB นะ ตอนนี้ก็ เป็น สีแดงนะครับ เป็นแบบ A to C แล้วก็จะมีตัวของจุกหูฟังที่เขาแถมมาให้อีก 2 ขนาดนะครับตัวที่ใส่ให้มาก็จะเป็นไซส์ M นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ภายในกล่อง อันนี้คือหน้าตาของ iSuper Evo Buds 2 นะครับ ตัวเคสก็จะมีขนาดที่เล็กเล็กมากเลยแหละ ด้านซ้ายนี่ก็ EarFun Air Pro 4 ก็จะเห็นว่า iSuper มันเล็กกว่าเยอะเลยนะ ก็ถือว่าทำเคสมาได้เล็กกระทัดรัดดี ตัวของ body เนี่ยจะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพลาสติกด้านนะครับ ก็จะไม่ค่อยติดรอยนิ้วมือแทบไม่ติดเลย ส่วนตัวฝาเคสเนี่ยตัวนี้จะเป็นพลาสติกเงานะครับ มีโลโก้ iSuper Screen อยู่นะครับ อาจจะเห็นยากนิดนึง ตัวของฝาเคสเนี่ยอาจจะเป็นรอยขนแมวง่ายนิดนึงนะอันนี้ก็รอยขนแมวเต็มละขนาดว่าวางไว้ในห้องนะ ก็แนะนำว่า ซื้อเคสใส่นะครับเขาก็จะมีเคสขายแยกของเขาอยู่ ที่ตัวเคสก็จะมีตัวของไฟ LED นะ ตัวนี้ก็จะมีไฟ LED ไว้บอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ พอร์ตก็จะเป็นพอร์ตแบบ Type C ตัวเคสเวลาเปิดใช้งานเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเคสประเภทตลับแป้งมันจะเปิดยากนิดนึงนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานมือเดียวไม่ได้นะเคสประเภทเนี้ยมาดูที่ตัวของหูฟังกัน ตัวของขนาดหูฟังเนี่ยจะขนาดเท่าๆกับ หูฟังยี่ห้ออื่นๆณปี 2024 นะครับ อย่างที่ EarFun เนี่ยก็ แทบจะเท่ากันเลย หูฟังจะเป็นพลาสติกแบบด้านซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีแค่บริเวณก้านที่เป็นพลาสติกแบบเงานะครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟ LED ตัวของท่อนำเสียงเนี่ย ตอนนี้จะเป็นท่อนำเสียงเป็นวงกลมขนาดเล็ก หาพวกจุกอัปเกรดอะไรง่ายนะ อย่างตัวของ Latec H270 H370 อะไรพวกนี้ใส่ได้ หูฟังตัวนี้จะเป็นหูฟังแบบ in ear นะครับ จะไม่ใช่แบบ semi in ear ทั่วๆไปนะ อันนี้ผมเอาตัวของ Oppo Enco Air 3 Pro มาเทียบไปดูนะ เห็นว่าตัวของ Oppo เนี่ยมันจะเป็นแบบ semi in ear เนี่ยโดยปกติส่วนใหญ่ในตลาดจะเป็น semi in ear มันจะคล้ายๆกับหูฟัง earbud ที่เอามาใส่จุกนะ ซึ่งจะต่างกับพวกหูฟัง in ear ที่ท่อนำเสียงมันจะยาว ซึ่งเวลาใส่เวลาฟังเพลงเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเสียงมันมาเต็มกว่านะ ตัวของจุกที่ให้มาเนี่ยจริงๆก็เป็นจุกที่เกรดดีประมาณนึงเลยนะครับ จุกนิ่มนะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการเกาะหูอะไรเงี้ย จุกเดิมที่แถมมากับหูฟังแทบทุกรุ่น มันจะไม่ค่อยเกาะหูเท่าไหร่ จริงๆตัวนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนจุกก็ได้ ถ้าไม่ใช่เป็นคนที่ประเภทที่เหงื่อออกบ่อยนะครับ จุกให้มาก็เกรดดีเกรดดีละนะโดยรวมในเรื่องของวัสดุงานประกอบนะ500กว่าบาท ผมให้ 9.5 เต็ม 10 นะผมว่าทำดี ผมหักตรงบริเวณฝาด้านบนเนี่ยผมว่าเป็นรอยขนแมวง่ายไปหน่อย จริงๆ น่าจะทำแบบด้านน่าจะดีกว่าเนี้ย อันนี้รอยขนแมวตรึมเลยนะ ขนาดว่ายังไม่เคยเอาออกไปใช้ข้างนอกเลยนะ ตัวของแม่เหล็กเคสก็ แน่นนะ แน่นประมาณหนึ่งเลย อาจจะไม่ได้แน่นเหมือนตัวแพงๆ แต่แน่นกว่าหลายๆตัวในช่วง rate ราคานี้ที่เคยใช้อะเนี่ยมันแน่นขนาดไหนเห็นไหมเดี๋ยวมาดูที่ตัวของ evobuds Air 2 กันบ้างนะฮะเดี๋ยวที่บอกว่าตัวนี้เป็น earbud นะฮะเหมือนเดิมเลย รองรับแอป iSuper Play พลิกไปอีกด้านก็จะมีสเปคบอกเหมือนกันนะ Bluetooth 5.3 Driver 13 มิลไมค์2ตัวนะ มี Game Mode 68 millisec แบต 28 ชั่วโมง อันนี้น่าจะรวมเคสนะครับ กันน้ำก็ IPX4 เหมือนกัน แล้วก็เขาชูโรงไว้ว่า Ultra Compact ตัวของอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีแค่คู่มือนะ แล้วก็ สายชาร์จแค่นั้น อันนี้คือหน้าตาของ evobuds 2 นะฮะ ขนาดเล็กมาก เล็กขนาดไหน เดี๋ยวเทียบไปดู Earfun Air Pro 4 เล็กไหม เล็กมาก บางกว่าด้วย ถ้าเทียบกับ Oppo Enco Air 3 เล็กไหม เล็ก แล้วมีBuds Air 6 เล็กกว่าเยอะเลย อันนี้ผมกำได้ เล็กมาก ตัวของงานประกอบตัวนี้ก็ทำดีเหมือนกันนะครับ แล้วที่ผมชอบมากเลยคือมันเป็นผิวด้านอ่ะ ผิวด้านแทบจะ100%เลย รวมถึงตัวหูฟังด้วย ผิวด้านหมดเลย ครับ ซึ่งมันดีมาก มันไม่ติดรอยนิ้วมือ มันแทบจะไม่เป็นคราบรอยนิ้วมือเลยอ่ะ มันดูแลรักษาง่าย มันไม่เป็นรอยขนแมวอะไรด้วย แม่เหล็กก็ ไม่ได้แน่นมากเหมือนกับตัวแพง แต่ว่าเขย่าแล้วมันก็ ไม่หล่น ตัวของหูฟังก็ขนาดเล็กกระทัดรัดมากเหมือนกันนะ ตัวนี้ทรงจะเป็นทรง AirPods นะครับ แต่ก้านมันอาจจะยาวไปหน่อยนะถ้าเทียบกับหูฟัง Earbud ปี 2024 อาจจะยาวเป็นนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยาวจนน่าเกลียดนะครับ โดยรวมในเรื่องของงานประกอบผมให้ 9.5 เต็ม 10 เหมือนกัน ตอนนี้มันจะงานประกอบดีกว่าอยู่หน่อยนึง นะ จะดูมันดูแน่นหนากว่า แต่รวมๆก็งานประกอบดีนะ 500 กว่าบาท อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะว่า 2 ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อแอป iSuper Play ได้สองตัวนี้จะไม่ได้รองรับ Google Fast Pair แต่จริงๆ มันเชื่อมต่อได้ไวมากแต่ตัวแอปมันอาจจะมีปัญหาดีลง delay อะไรบ้าง ตัวแอปสามารถเช็คแบตเตอรี่หูฟังได้นะครับ แต่ไม่สามารถเช็คแบตเตอรี่ที่ตัวเคสได้ สไลด์ไปด้านขวาเนี่ยจะเป็นงานปรับการตั้งค่าต่างๆ ปรับ EQ อะไรต่างๆนะ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยสามารถปรับ Custom EQ ได้นะครับ อันนี้ดีมาก แล้วก็สามารถปรับระดับเสียงแยกซ้ายขวาได้นะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการได้ยินซ้ายขวาไม่เท่ากัน อันนี้ปรับได้จากตัวแอปตรงนี้เลย ตัวของ Touch Control เนี่ยสองตัวเนี้ยจะเหมือนกันแทบจะ 100%เลย ตัวของ Touch Control ปรับได้ค่อนข้างละเอียด สามารถเปิด game mode สามารถเพิ่มลดเสียงได้จากตัว Touch Control สองตัวนี้จะต่างกันอยู่อย่างหนึ่งคือตัว evobuds 2 เนี่ยจะมีเฟิร์มแวร์ให้อัปเดตด้วยนะซึ่งตัวของ evobuds Air 2 ไม่มีนะ ส่วนเรื่องของเสียงเนี่ยสองตัวนี้จะมีcharacter ที่ต่างกันชัดเจนมาก Codec AAC ทั้งคู่นะ ตัวของ iSuper Evo Buds 2 เนี่ย ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมี preset EQ มาให้ถึง 6 แบบนะครับ แต่ แต่ละ preset เนี่ยจูนมาไม่ค่อยดี ก็จะดีหน่อยก็คือค่า default ที่รู้สึกว่าเสียงมันโอเคหน่อย แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันติดขุ่นนะตอนนี้ปรับ custom EQ ได้ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันปรับเสียงให้มันถูกจริตถูกใจเรายากมากนะสุดท้ายปรับเป็น flat โอ้โห เสียงมันดีมากเลย เสียงดีแบบปิดหูปิดตามาก ต่างจากตอนแกะกล่องเยอะมากโดยรวมในเรื่องของเสียงเนี่ย ตอนนี้จะเป็นหูฟังโทนอุ่นนะเบสไม่ได้หนัก แต่ก็ deep bass ลงลึกพอสมควรเหมือนกันรายละเอียดแยกได้ดีใช้ได้เลยนะแต่รวมๆอ่ะหูฟังตัวนี้มันจะเด่นไปทางพวกเสียงร้องเสียงดนตรีอะไรมากกว่านะเสียงใสฟังชัดนะส่วนตัวของ iSuper Evo Buds Air 2 ตัวเนี้ยตอนนี้มี preset EQ มาให้ 6 แบบเหมือนกันนะจูนมาดีหลายตัวเลยแหละแต่ตัวที่จูนมาดีสุดก็คงเป็นค่ามาตรฐานแหละนะครับตอนนี้เสียงโทนอุ่นเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเด่นเบสเบสลูกใหญ่เลยสำหรับ earbud นี่ถือว่าจูนเบสมันหนักมากนะตัวนี้แยกรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะเสียงร้องเสียงแหลมอาจจะไม่ได้โดดเด่นกำลังขับทั้งคู่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับตัวของ game mode เนี่ยตามสเปคต่างกันนิดหน่อยนะแต่ในแง่ของการใช้งานจริงๆเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างกันเลยนะครับใช้งานทั่วไปดูหนังดูคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยจริงๆไม่ต้องเปิด game mode ก็ได้ ยังรู้สึกว่าภาพตรงกับปากอยู่ ถ้าเล่นเกม อันนี้ต้องเปิด game mode นะเล่น ROV ยังมีความรู้สึกว่า delay อยู่หน่อย แต่มันไม่ได้น่าเกลียดมันเล่นได้ไม่หงุดหงิด ส่วนเรื่องไมค์เนี่ยทั้งคู่เนี่ยถ้าคุยในห้องเนี่ยอันนี้สบายเสียงชัดแจ๋วเลยนะแต่ถ้าคุยข้างนอกหรือแม้แต่ริมถนนพวกเนี้ยตัว evobuds 2 จะมีคุณภาพไมค์ที่ดีกว่า
อันนี้เป็นไมค์ของ iSuper Evo Buds Air 2 นะครับ ยืนริมถนนเดี๋ยวให้ดูเลยนะ10 ล้ออะไรผ่านเยอะแยะมากมาย อันนี้คือคุณภาพของไมค์นะครับ ตัวนี้ไมค์ข้างละตัวและมี ENC ช่วยตัดเสียงเป็นไงบ้างรถ10 ล้ออะไรผ่าน ชัดใช้ได้เลยใช่ไหมตัวนี้คือไมค์ของ iSuper Evo Buds 2 นะครับ ตอนนี้ก็ได้ไมค์เป็นข้างละ2ตัว มี ENC ช่วยตัดเสียงเหมือนกัน นะครับยืนอยู่ริมถนนเหมือนเดิมเลยนะครับรถราอะไรผ่านเยอะแยะมากมายตัวนี้จะได้คุณภาพไมค์ที่ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ แต่จริงๆก็ Buds Air 2ก็ดีใช้ได้แล้วนะสำหรับยืนริมถนนดีใช้ได้แล้วนะแต่ตัวนี้ก็จะดีกว่าเข้าไปอีกนะครับ
เปิดตัวมาราคา 599 บาททั้งคู่ เสียงดีทั้งคู่สองตัวนี้จริงๆเลือกไม่ยากเลย ถึงแม้ว่าราคาจะเท่ากันนะด้วยประเภทของหูฟังด้วย character ของเสียงนะจริงๆแล้วมันแยกโจทย์การใช้งานออกจากกันชัดเจนมาก ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบหูฟังที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกชอบเสียงโปร่งๆเนี่ยตัวของ iSuper Evo Buds Air 2 ตัวเนี้ยจะตอบโจทย์กว่า แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบรายละเอียดเสียงที่ครบครบหูฟังใส่แล้วกระชับกว่าซีลเสียงภายนอกได้ดีกว่า ตัวของ iSuper Evo Buds 2 จะตอบโจทย์กว่า ข้อพิจารณามีไหม มีนะครับเริ่มที่ตัวของ iSuper Evo Buds เนี่ยตัวนี้ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นในตลาดเนี่ยก็ถือว่าเขาทำราคาทำสเปคออกมาดีนะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอย่างบางยี่ห้อเนี่ยเพิ่มเงินอีกหน่อยก็อาจจะได้ ANC ละถึงแม้ว่าจะเป็น ANC ที่ก็ไม่ได้ตัดเสียงได้ดีเด่นอะไรเลย แต่อย่างน้อยๆเราก็ได้ ANC ไงซึ่งตัวเนี้ยมันไม่มี แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องคุณภาพของเสียงเนี่ยแต่ราคา 400-500 บาท ตัวนี้ไม่เป็น2รองใครแน่นอน ส่วน iSuper Evo Buds Air 2 เนี่ยตอนนี้ข้อวิจารณ์หลักๆ ที่เจอก็คงจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่ ถ้าเทียบกับชาวบ้านมันอาจจะน้อยไปนิดนะตอนนี้ให้แบตมา 28 ชั่วโมงรวมเคสนะคือจริงๆมันก็เพียงพอต่อการใช้งานแหละเพียงแต่ถ้าเอาสเปคไปเทียบกับชาวบ้านมันก็อาจจะน้อยกว่าแค่นั้นเอง แต่ที่ตัวหูฟังเนี่ยตัวเลขแบตก็ไม่ได้น้อยนะ ซึ่งมันก็แลกมาด้วยเคสขนาดที่มันเล็กมากอ่ะมันก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลอยู่แล้วแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจอคือตัวของแอป iSuper เองเนี่ยบางครั้งก็อาจจะมีอาการให้เห็นอยู่บ้าง นะครับ อันนี้อนาคตน่าจะพัฒนาอะไรได้ดีขึ้นสำหรับ iSuper Evo Buds 2 และ evobuds Air 2 ตอนนี้ก็วางขายผ่านทาง Shopee และ Lazada สักพักแล้วนะครับ ใครสนใจก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะครับ ทุกๆคนสามารถสนับสนุนช่องได้แบบฟรีๆ โดยการคลิกลิงก์สั่งซื้อที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยอ่ะนี่คือ iSuper Evo Buds Air 2 และ evobuds 2 นะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับ iSuper ทั้ง 2 รุ่นนี้ ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับ ใครมีคำถามอะไรอยากสอบถามเพิ่มอยากให้ test อะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวว่างแล้วมาตอบนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วย